สวัสดีค่ะคาร์แคร์ช็อปนะคะ วันนี้ปังจะพามาดูปั๊มลมกัน ปั๊มลมของเรามีหลายขนาดนะคะ วันนี้ปังจะพามาดูขนาด 260 ลิตร เป็นมอเตอร์ 3 แรงนะคะ เป็นกระบอกสูบ 2 ลูกสูบนะคะ กระบอกสูบกว้าง 80 มิลลิเมตร ระยะ กระบอกสูบ 60 มิลลิเมตรนะคะ นี่ค่ะ 2 ตัวใหญ่มากเลยนะคะ ความเร็วรอบหัวปั๊ม 770 ต่อนาทีนะคะ ปริมาณลมของลูกสูบ 462 ลิตรต่อนาทีนะคะ ปริมาณที่ทำลมได้จริง 291 ลิตรต่อนาทีนะคะ แรงดันที่ทำได้ 7 บาร์นะคะ สูงสุดได้ถึง 10 บาร์นะคะ ถังพักลมของเรา ก็จะขนาด 260 ลิตร ปั๊มลมกว้าง 49 เซนติเมตรนะคะ ยาว 144 เซนติเมตร สูง 85 เซนติเมตรนะคะ จะพามาดูมอเตอร์เป็นของฮิตาชินะ